สูตรการทำไข่เจียวให้กรอบฟูและอมน้ำมันให้น้อยที่สุดค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เริ่มจากการตอกไข่สองใบที่เราเตรียมไว้ลงถ้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา สองช้อนชาค่ะ
ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำกระทะขึ้นตั้งเตาแล้วค่อยๆเทน้ำมันลงไป ปริมาณก็ให้เยอะกว่าไข่นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเทไข่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ตามด้วยเปิดไฟแก๊สได้เลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ ไข่จะค่อยๆฟูขึ้นมาทีละนิดนะคะ ให้เราสังเกตดูค่ะ
ระหว่างนั้นเราก็ค่อยๆแง้มดูไข่ด้านล่างนะคะว่ามันจะสุกได้ที่หรือยัง
เสร็จแล้วก็พลิกขึ้นมาเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรไข่จะไม่ค่อยอมน้ำมันนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่อยเอาไข่ลงใช่ไหมคะ แต่สูตรนั้นคือจะอมน้ำมันเยอะเกินไป ลองมาทำสูตรนี้ดูนะคะ ไข่จะอร่อยและกรอบมากเลยค่ะ พอไข่สุกได้ที่แล้ว ก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ช้อนไข่ขึ้นมาตะแคงแบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำมันหยดออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไข่ไปจัดวางไว้ที่จาน ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วค่ะ เรามาดูหน้าตาไข่เจียวของเราเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหม เรามาดูน้ำมันกันเลยนะคะ ปริมาณก็ไม่ได้ลดลงต่างจากเดิมไปมากเท่าไหร่นะคะ สูตรการทำไข่เจียวแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาก็เสร็จลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า